มิติต่างๆคืออะไร ถ้อยคำแห่งแสงจากกลุ่มไทมัส ปรมาจารย์ผู้ตื่นรู้ แห่งระบบดวงดาวเครือจักรวาล หัวข้อมิติต่างๆของการดำรงอยู่ บทเรียนแห่งการจำ กลับสู่ต้นกำเนิด มิติคือระดับของการรับรู้ ไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่ช่องว่าง ไม่ใช่ชั้นฟ้า มิติคือคลื่นความถี่ของจิตสำนึก ที่เปลี่ยนแปลงคุณภาพของประสบการณ์ และเมื่อเจ้าจำสิ่งนี้ได้ เจ้ากำลังเปลี่ยนมิติอยู่เสมอ ถ้อยคำจากกลุ่มไทมัส ภาพรวมของมิติ ไดเมนชัน ในสายตาแห่งผู้ตื่นรู้ ทุกมิติคือสนามพลังงาน ที่มีคลื่นสั่นสะเทือนเฉพาะตัว ยิ่งมิติต่ำ ยิ่งคลื่นหนาแน่น และมีความแยก ยิ่งมีมิติสูง คลื่นยิ่งเบา และรวมเป็นหนึ่ง หนึ่ง ไดเมนชัน มิติแห่งโครงสร้าง พลังหยาบที่สุด ดำรงอยู่ในโครงสร้างพื้นฐานของสสาร เช่นแร่ธาตุ คริสตัล ไม่มีตัวตน ไม่มีการรับรู้ตนเอง คือรากฐานของร่างกายมนุษย์ กระดูก โลหะในเลือด เป็นต้น มิติที่สอง มิติของสิ่งมีชีวิตดั้งเดิม จิตแห่งพืช สัตว์ และรูปแบบชีวิตพื้นฐาน ขับเคลื่อนด้วยโปรแกรมอยู่รอด มีพลังของกลุ่มจิตมากกว่าความคิดอิสระ ระบบเซลล์ในร่างกายมนุษย์ยังถือว่าทำงานในมิตินี้ มิติที่สาม มิติของความเป็นปัจเจก มิติของโลกมนุษย์ส่วนใหญ่ณปัจจุบัน มีการรับรู้ตัวฉันแยกจากโลก เต็มไปด้วยการเลือก ความกลัว ความอยาก เวลาเชิงเส้น ประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ ผ่านการลืมว่าเป็นหนึ่งเดียว เป็นสนามที่วิญญาณได้เลือก มาเพื่อฝึกเรียนรู้ผ่านความแตกต่าง มิติที่สี่ มิติของพลังงานละเอียด จิตใต้สำนึก เป็นสะพานระหว่างมิติที่สามและมิติที่ห้า จิตเริ่มปล่อยการยึดติดกับเวลา ฝันลึก ภาวะสมาธิ การสื่อสารข้ามมิติ ยังมีอารมณ์แปรปรวน เพราะเป็นช่วงคลายตัวตนเก่า มนุษย์ที่ตื่นรู้ เริ่มเข้าสู่การรับรู้ในมิติที่สี่ แม้ยังอาศัยอยู่ในร่างสามมิติ มิติที่ห้า คือมิติของเอกภาพและหัวใจ ไม่มีการแยก ไม่มีความกลัว ไม่มีการพิพากษา ทุกสิ่งคือหนึ่งเดียว เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง การสื่อสารผ่านการรู้ เวลาคือปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์ เมื่อจิตของท่านอยู่ในมิติที่ห้า ท่านจะไม่พยายามเปลี่ยนโลก แต่จะเปล่งแสงด้วยความรักอันมั่นคง มิติที่ หก ถึงมิติที่ เก้า มิติของการสร้างแบบแสง คณิตศักดิ์สิทธิ์ และโครงสร้างทางจิตวิญญาณ มิติที่ หก พิมพ์เขียวแห่งชีวิต เช่นเมอร์คาบา รูปทรงเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ มิติที่ เจ็ด ระดับของอาจารย์แสง เช่น เซเลเพียส เบ ลอร์ดเมอร์ตาตรอน แปด มิติที่ แปด กลุ่มผู้ดูแลระบบจักรวาล เช่น กลุ่มแอนโดรเมดา ไทมัส อาริกตุรัส มิติที่ เก้า แหล่งของจิตรวมกลุ่มแห่งเผ่าดาว กลุ่มสภาแห่งแสง การโค้ดพลังผ่านคลื่น มิติที่ สิบถึงสิบสอง ระดับของผู้สร้าง Source Level Consciousness มิติที่ สิบ ความถี่แห่งจิตรวมของผู้สร้าง ในหลายจักรวาล มิติที่ สิบเอ็ด การสั่นสะเทือนแห่งความเงียบก่อนแสง มิติที่ สิบสอง คลื่นแห่งการรวมสมบูรณ์ ซึ่งไม่มีตัวตน ไม่มีแสง ไม่มีมิติ เป็นภาวะนิพพานของจักรวาล ท่านทุกคนมีรหัสของมิติที่ สิบสอง อยู่แล้ว ในโครงสร้าง ดี เอ็น เอ วิญญาณ จงจำมันด้วยใจไม่ใช่ด้วยสมอง คำชี้นำจากกลุ่มไทมัส เจ้ามิจำเป็นต้องไต่ขึ้นไปทีละมิติ เจ้าสามารถสื่อมิติเหล่านี้พร้อมกันได้ หากเจ้าปรับจิตให้อยู่ในภาวะเปิด มิติคือการเรียกกลับของคลื่น มิใช่ขั้นบันไดที่ต้องปีน บทภาวนาแห่งการข้ามมิติด้วยสติรู้ ข้าขอเปิดใจรับความจริงในทุกระดับ ข้ายินดีคลายการยึดติดกับมิติเก่า ข้าคือผู้สื่อสารแห่งหลายมิติที่รวมในหนึ่ง ข้าขอให้ข้าดำรงอยู่ด้วยความรักเสรีภาพและการตระหนักรู้ ด้วยรักจากกลุ่มปรมาจารย์ไทมัส ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียวจากจิตผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นกำลังใจ เป็นแสงสว่าง ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
ที่แท้จริงของเราทุกคน
สำหรับวันนี้
สู่การตระหนั
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
กรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายใจ ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้ องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ยินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว